สวัสดีครับ ตอนเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม วันนี้ผมพามาดูที่ดิน สี่สิบ ไร่นะครับ ในอำเภอ วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นที่ที่ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย เป็นที่ดินเปล่าๆนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่ ตอนนี้ กำลังจะปรับปรุงที่ดินตรงนี้ให้เป็นสวนเกษตรนะครับ อันนี้ผมก็ถ่ายได้ประมาณแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันยังเข้าไม่ถึงที่ เพราะว่ายังไม่เอารถแมคโครมาลงนะครับ ก็ดูกันไปก่อนว่ามัน เป็นพื้นที่แปลงใหญ่มากๆนะตอนนี้ก็ยังเป็นป่าเป็นอะไรอยู่ ก็คาดว่าจะเอารถแมคโครมา ขุด ภายในปีหน้าก็คือ มกรานะฮะ แล้วก็จะ จัดสรรเป็นพื้นที่ต่างๆสำหรับทำการเกษตรแล้วก็ค้าขาย ครับนี่ อันนู้นเป็นหน้าถนนนะครับ ข้างๆก็มีจะมีบ้านคนอยู่ตรงนี้นะครับ คือตอนนี้ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไร